จากคลิปซีรีส์ชุดแรกที่เราได้พูดถึงศีลธรรมในจิตใจของมนุษย์นะฮะที่มีตั้งแต่ Sympathy Self Command Justice จนไปถึง Moral Rules อ่ะ งงเลยสิ พูดอะไรว่าศัพท์แสงเต็มไปหมดเลย ใครยังไม่ได้ดูซีรีส์ชุดแรกนะครับ ก็ย้อนกลับไปดูกันด้วยนะครับ ซึ่งที่ว่ามาทั้งหมดเนี่ยก็เรียกได้ว่าเป็นรากฐานครับของภายในจิตใจของมนุษย์ที่สมิธเนี่ย เขามองว่าเป็นจุดเริ่มต้นของคำว่าความยุติธรรมที่จะนำไปสู่ในระบบเศรษฐกิจที่มันดี เพราะใน The Wealth of Nations ครับสมิธเนี่ยเขาก็จะได้พาเราเนี่ยข้ามสะพานจากภายในจิตใจเข้ามาสู่ในระบบเศรษฐกิจ จากศีลธรรมที่อยู่ในใจคนมาสู่การเลือกการกระทำการเคลื่อนไหวทางเศรษฐกิจ และจุดเริ่มต้นของสิ่งแรก ก็คือแนวคิดที่สมิธเรียกว่า Division of Labour ลองดูนะครับ ทุกวันนี้ที่เรา ตอนเช้าๆเนี่ยเราตื่นมาเนี่ยเราทำอะไรบ้าง จิบกาแฟใช่ไหมกินข้าว กินไข่ ใส่เสื้อผ้า หยิบโทรศัพท์มาดูโซเชียลเช็คข้อความ ลองดูว่าแบบ เอ๊ะที่ผ่านมาเนี่ย เราทำแค่ไม่กี่อย่าง ซึ่งมันเกิดขึ้นแค่ในบนโต๊ะ อาหารเช้าเท่านั้นเองนะ แต่ว่า มันเชื่อมโยงมันเกี่ยวข้องกับคนกี่คน เออ อ่ะเราจะกินกาแฟ เราก็ต้องมีคนปลูกกาแฟใช่ไหมมีคนคั่ว มีคนชง มี คนขาย โอ้โห เต็มไปหมดเลย ใส่เสื้อผ้าเนี่ยก็อ่ะมีทั้งแน่นอนระบบโรงงานนะ การทอผ้า การออกแบบต่างๆ มือถือล่ะครับ โอ้โห เยอะเลยใช่ไหมอ่ะขุดแร่ ผลิตชิป การประกอบ การขนส่ง แล้ว หลาย ๆ อย่างเนี่ย สมมุติว่าอยู่ดีๆฮะ มีคนบอกว่า เฮ้ย พรุ่งนี้ ให้คุณเนี่ย ทำเองทุกอย่างหมดเลย ตั้งแต่อ้าวจะกินข้าวใช่ไหมไปปลูกข้าวเองสิ จะใส่เสื้อผ้าก็มานั่งเย็บเสื้อผ้าเองแล้วกัน จะใช้โทรศัพท์ก็ ลองไปหาขุดแร่มาประกอบโทรศัพท์เอง โอ้โห ยากไหมชีวิต ชีวิตมันยากมากเลยใช่ไหม AdamSmith เลยมองภาพใหญ่แบบนี้ครับว่าความมั่งคั่งของชาติเนี่ยไม่ได้เริ่มจากคำสั่งของรัฐ แต่มันเริ่มจาก คนปัจเจกคนทั่วไปคนธรรมดานี่แหละครับที่แบบว่าเราได้ทำการแบ่งงานกันทำ เราค้าขายแลกเปลี่ยนกัน และนี่ก็คือจุดเริ่มต้นของ Division of Labour ครับสมิธก็ได้ยกตัวอย่างง่ายๆนะฮะในยุคเขานะครับก็คือในเรื่องของ โรงงานทำเข็มหมุดในหนังสือ The Wealth of Nations เนี่ย เขาบอกว่าถ้าคนทำเข็มหมุดคนเดียวตั้งแต่ต้นจนจบ โอ้โห อ่ะ มา เริ่มเลยครับ ดึงลวดนะตัด อะไรอะเจียหัว บรรจุใส่กล่องเอาไปขาย โอ้โหทำคนเดียวทั้งวันเนี่ยลองคิดดูว่าจะได้กี่อัน แต่ถ้าเราแบ่งงานกันทำครับ ใครที่ถนัดตัดก็ไปเลย ใครถนัดขึง ใครถนัดใส่หัว ใครถนัดบรรจุลงกล่อง ก็ไปทำในสิ่งที่เราถนัด หรือว่าสิ่งที่เราอยากจะทำตรงนั้น กลายเป็นว่าคนกลุ่มเดียวเนี่ย หรือคนหลายๆคนเนี่ย ถ้าเรามารวมตัวกันผลิตเข็มกันเนี่ย ช่วยกันเนี่ย เราก็สามารถผลิตได้มากกว่าในเวลาเท่าเดิมด้วยนะ มันคือการเอาความสามารถของแต่ละคนนะมาร่วมมือกันทำจนกลายเป็นเรียกว่าแบบเป็นเหมือนพลังแบบใหม่ ที่ถ้าแบบทำคนเดียวเนี่ยไม่มีทางทำได้แน่นอน ซึ่งเราจะเห็นได้ว่าทุกวันนี้ครับในชีวิตประจำวันของเราเนี่ยตั้งแต่เสื้อผ้าอาหาร รถไฟฟ้า อินเทอร์เน็ตนะฮะสิ่งเหล่านี้ทั้งหมดเรียกได้ว่า division of labor ทั้งหมดเลยครับหมายความว่าคือเราไม่ได้เก่งที่จะทำทุกสิ่งทุกอย่างเองทั้งหมด เราก็ใช้ระบบเนี่ยครับที่ทุกคนเนี่ยแบ่งงานกันทำสมิธมองว่าทุกคนเนี่ยมี self interest ครับค่ะคำนี้มาแล้ว อาจจะคุ้นๆนะฮะในนิทานอีซุปเนาะซึ่งเราออกไปทำงานเนี่ยเพราะว่าเราเนี่ยอยากจะเลี้ยงตัวเองใช่ไหมอยากจะให้ครอบครัวเนี่ยมีความสุข เราไม่ได้ตื่นมาออกไปทำงานแบบว่า เอ้ย ฉันจะทำเพื่อมนุษยชาตินะแต่ว่า self interest แบบที่สมิธพูดเนี่ยมันไม่ได้แปลว่าเราจะเห็นแก่ตัวนะครับ เพราะในเล่มแรกนะฮะก็คือ The Theory of MoralSentiments เนี่ยเขาอธิบายนะครับว่าในใจเราเนี่ยมีทั้ง sympathy ที่ทำให้เราเนี่ยเอาใจเขามาใส่ใจเรา เรามี impartial spectator ที่ทำให้เราเนี่ยละอายใจเวลาที่เราเนี่ยไปเอาเปรียบใคร แล้วเราก็มี self command ครับที่เป็นตัวทำให้เราเนี่ยสามารถควบคุมยับยั้งตัวเองได้ แล้วเวลามันเอามารวมกันครับ มันจะเป็นภาพที่แบบว่า คือเราก็เป็นคนตัวเล็กๆคนหนึ่งในระบบเศรษฐกิจนะที่อยากจะออกไปทำงานเพื่อได้รับค่าตอบแทนที่มันแฟร์ แต่เราก็รู้ใช่ไหมครับว่าถ้าเราทำชุ่ยเนี่ย ถ้าเราไม่รับผิดชอบต่อหน้าที่เนี่ย คนที่เราทำงานร่วมด้วยเนี่ยหรือว่าคนที่ร่วมทำงานกับเราเนี่ย มันก็จะเกิดปัญหางานนั้นมันก็จะไม่สำเร็จ หรือจริง ๆ แล้วบางทีเราก็อาจจะไม่ได้คิดลึกขนาดนั้นหรอกครับ แต่สุดท้ายแล้วเนี่ยในใจลึกๆของเรานะฮะเราก็รู้ตัวนะครับว่าเราเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของระบบที่มันใหญ่กว่าตัวเราเสมอ ตรงนี้แหละครับที่หนังสือเล่มแรกกับ The Wealth of Nation เนี่ยเอามารวมกันแล้วเนี่ยมันก็จะเกิดเหตุผลของคำว่า self interest เนี่ยครับที่ทำให้เราเนี่ยตื่นขึ้นมาทำงาน แล้ว sympathy impartial spectator แล้วก็ self command เนี่ยก็จะทำให้เราเนี่ยเคารพคนอื่น เชื่อใจกันในระหว่างที่เราทำงานเนี่ยเพื่อผลประโยชน์ส่วนตนไปพร้อมๆกัน ลองคิดดูนะว่าเราเนี่ยกินข้าวจานหนึ่งเนี่ยเราไม่รู้เลยซ้ำใช่ไหมว่าใครเป็นคนปลูก เขาชื่ออะไรใช่ไหมเราใส่เสื้อผ้าเนี่ยเอ้ยเจ้าของโรงงานอยู่ไหนใช่ เราใช้ไฟฟ้าเราใช้ประปาเราใช้อินเทอร์เน็ต เราไม่เคยที่จะต้องไปโทรเช็คสอบถามเลยว่าแบบเอ้ยพี่ วันนี้จะปล่อยเน็ตให้ผมไหมวันนี้ไฟฟ้าผมจะนิ่งไหม น้ำผมจะไหลหรือเปล่า ทั้งหมดที่มันเกิดขึ้นเนี่ยเพราะว่าเราเชื่อบางอย่างร่วมกันครับถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้เคยรู้จักกันเป็นการส่วนตัวเชื่อว่าคนที่จะมารับผิดชอบงานของเขาจะไม่ทิ้งงานใช่ไหมเชื่อว่าคนส่วนใหญ่ในระบบเนี่ยจะทำหน้าที่ของตัวเองให้มันดีพอเชื่อว่าถ้าเราทำหน้าที่ในการงานของเราให้มันออกมาดีเนี่ยเราก็จะได้ค่าตอบแทนที่มันกลับมาแบบตามความเหมาะสม และนี่ก็คือ ความไว้ใจลึกๆที่ทำให้ Division of Labour เนี่ยสามารถทำงานได้จริงในระบบเศรษฐกิจครับ ซึ่ง Division of Labour ในความหมายของหนังสือเล่มแรกก็คือ The Theory of Moral Sentiment เนี่ยจริงๆแล้วมันก็คือ sympathy ได้แหละครับที่ทำให้เราเนี่ยเห็นคนอื่นเขาก็มีชีวิตเหมือนเรามีภาระมีหน้าที่การงาน มีศักดิ์ศรีเหมือนเรา มันก็คือ impartial spectator นะครับที่คอยถามเราว่าถ้าเราไปทำงานลวกๆเนี่ยเราให้คนอื่นเขาเดือดร้อนอย่างเงี้ยเราจะโอเคจริงไหม มันก็คือ self command เนี่ยครับที่ทำให้เราเนี่ย ตื่นแต่เช้าๆนะไปทำงานซ้ำซาก ทั้งที่บางวันเนี่ยมันก็ขี้เกียจ Division of Labour มันเลยไม่ใช่แค่เรื่องของการแบ่งงานกันทำแต่จริงๆแล้วถ้า จับหนังสือสองเล่มเนี่ยมารวมตัวกันมาเชื่อมกันเนี่ย เรียกได้ว่า Division of Labour มันก็คือนิสัยฮะหรือว่าผลรวมโดยพื้นฐานของมนุษย์ที่เราเนี่ยเชื่อใจกันเคารพกันให้เกียรติกัน แน่นอนครับว่าสมิธเองก็ไม่ได้มองว่า Division of Labour เนี่ยมันจะมีแต่ด้านดีอย่างเดียวนะเขาจะไม่ได้ชมอย่างเดียวอะไรอย่างนี้ เขาเป็นห่วงนะฮะเขาก็ยังเตือนด้วยนะครับว่าถ้ามนุษย์เนี่ยถูกจับไปนั่งทำงานซ้ำๆทั้งวันทั้งชีวิตเนี่ย โดยไม่เคยเข้าใจเลยในความหมายในคุณค่าของตัวเองว่าเราเนี่ยอยู่ภาพไหนอยู่ตรงไหนในระบบใหญ่เขาก็จะกลายเป็นคนที่ แคบลงฮะหมายความว่าแบบเขาจะเห็นแต่งานตรงหน้าจนลืมไปแล้วว่าตัวเองเนี่ยก็เป็นมนุษย์ที่มีศักยภาพมากกว่านั้น เพราะงั้นเนี่ยสมิธจึงมองว่าสังคมควรทำให้คนทั่วไปเนี่ยเข้าใจว่าตัวเองเนี่ยมีความสำคัญนะฮะว่าเราเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของระบบเศรษฐกิจด้วย ทั้งช่วยกันครับทุกภาคส่วนเอกชนภาครัฐเนี่ยในเรื่องของการศึกษาการพูดคุยแลกเปลี่ยน ทำให้การมองโลกเนี่ยของแรงงานเนี่ยเขาสามารถมองได้กว้างมากกว่าสิ่งที่เห็นตรงหน้า ดังนั้นความมั่งคั่งที่แท้จริงของสมิธเนี่ยมันเลยไม่ใช่แค่ตัวเลข จี ดี พี แบบว่าจะต้องผลิตมากแค่ไหนฮะ แต่มันคือการที่คนธรรมดาในระบบเศรษฐกิจ เขายังรู้สึกครับว่า สิ่งที่ตัวเองทำอยู่ทุกวันเนี่ยมันมีความหมายต่อสังคมมากแค่ไหนและถ้าเรามองสังคมเราในวันนี้ เราก็จะเห็น Division of Labour อยู่รอบตัวเต็มไปหมดเลยครับ ทั้งโรงงานใช่ไหมทั้งอุตสาหกรรมต่างๆ แน่นอนนะหรือแม้แต่ อยู่ไหนวะ Bitcoin นะครับ ในโลกของ Bitcoin เนี่ย ทุกโหนด ทุกนักขุด ทุกผู้ใช้เนี่ยนะครับต่างก็จะร่วมกันรักษากฎที่แบบไม่ต้องมีใครมาสั่ง ไม่ต้องมีหัวหน้า แต่ว่าระบบของมันเนี่ยก็ทำงานได้ เพราะว่าทุกคนเนี่ยเชื่อในกติกาเดียวกัน และนี่ก็คือ Division of Labour ในยุคดิจิทัลเลยครับ ที่ มันกำลังเติบโตเนาะในระบบเศรษฐกิจที่จะมาเป็นเงินที่ดี เพราะว่าสุดท้ายแล้วอย่างที่สมิธบอกครับ ความมั่งคั่งของชาติไม่ได้วัดกันที่ว่าใครรวยที่สุด แต่วัดจากที่ว่าเราทุกคนเนี่ยทำสิ่งที่ตัวเองเนี่ยได้ประโยชน์ แล้วคนอื่นก็จะได้อานิสงส์ไปมากแค่ไหน แล้วพอเรากลับมาดูที่ตัวเราเนี่ยเราก็จะเห็น Division of Labour มันไม่ได้อยู่ที่แค่ในโรงงานอย่างเดียว แต่มันอยู่รอบตัวเราเนี่ยแหละครับ เราเลยทุกครั้งที่เราทำหน้าที่ของเราให้ดีเนี่ย เพราะว่าเรารู้ว่างานของเราเนี่ยมันไป เกี่ยวข้องเชื่อมโยงกับงานของคนอื่นอยู่ ทุกครั้งที่เรารับผิดชอบในส่วนของเราเนี่ย เพราะเราไม่อยากให้มันเกิดผลที่มันไม่ดีตามมา ทุกครั้งที่เรา ไว้ใจกันเนี่ย เราแบ่งงานกันทำเนี่ย ก็เพราะว่าเราเนี่ยยอมรับว่าคนอื่นเนี่ยเก่งกว่าเราในบางเรื่อง เนี่ย สิ่งเหล่านี้ทั้งหมดเนี่ยนะครับ มันคือการฝึก self command ฝึก sympathy ฝึก justice ฝึกการไม่เบียดเบียนกัน มันคือศีลธรรมทั้งนั้นเลยครับที่ออกมาในรูปแบบของการแบ่งงานกันทำโดยที่ไม่ต้องพูดว่าศีลธรรม ซึ่งนี่คือเหตุผลที่สมิธบอกว่า ความมั่งคั่งของชาติไม่ได้เกิดจากบนลงล่าง ไม่ได้เกิดจาก คำสั่ง ไม่ได้เกิดจากกฎหมาย แต่เกิดจาก คนธรรมดาเนี่ยแหละครับที่เขาทำหน้าที่ของตัวเองได้ดีที่สุด เพราะทุกครั้งที่เราทำหน้าที่ของตัวเองให้มันออกมาให้มันดีเนี่ย เรากำลังสร้างคุณค่าส่งต่อให้คนอื่นอยู่เสมอ พอเราเห็นแล้วนะครับว่า Division of Labour มันไม่ใช่แค่เรื่องในเศรษฐกิจอย่างเดียวนะ แต่มันคือ สิ่งที่อยู่ในจิตใจเราเนี่ยมันคือศีลธรรมของการอยู่ร่วมกัน คำถามถัดมาของสมิธครับ ถ้าเราแบ่งงานกันทำแล้วเนี่ย แล้วทำไมเราต้องแลกเปลี่ยนกันด้วย ทำไมสังคมเราถึงเติบโตได้จากการค้าขาย ไม่ใช่จากการช่วยเหลือกัน ไม่ใช่จากการพึ่งพานโยบายรัฐที่ต้องมาบังคับเรา ให้เราต้องแบ่งปัน และนี่แหละครับคือประตูสู่ อี พี ถัดไปครับ แนวคิดที่จะชวนเรามาดูกันนะครับว่าสังคมเราเนี่ยจะพัฒนาไปข้างหน้าได้ยังไง แล้วทำไมการแลกเปลี่ยนกันเนี่ยแบบสมัครใจเนี่ยที่มันวินวินทั้งสองฝ่ายเนี่ย ถึงเป็นการสร้างสังคมที่มั่นคงและยั่งยืนกว่าการ สั่งจากข้างบนลงมาข้างล่าง แล้วเราพบกันครับ